สวัสดีครับอยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาครับ บอกเลยว่าร้านอยู่เชียงใหม่เชียงใหม่อ่ะ <laughs> เชียงใหม่เส้นต้นยางสารภีนะครับใกล้แยกกองทรายนะลูกค้าหลายท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะมากร้านอยู่จังหวัดอะไรนะครับเชียงใหม่นะครับเหนือครับอยู่ทางเหนือนะครับแต่อุปกรณ์เราเยอะมาก มาเข้าเรื่องกันดีกว่าวันนี้เรามานำเสนอรอก Pioneer รุ่น
Eagle
Eagle มีตั้งแต่เบอร์ 1000 2000 3000 4,000 นี่ 4,000 5,000 และ 6,000 ครับ ทั้งหมดมี 6 เบอร์ 6 เบอร์ สเปคก็ต่างกันไป แต่ เอกลักษณ์เฉพาะของ Pioneer Eagle รุ่นนี้บอกเลยว่า knob ครับเริ่มต้นตั้งแต่เบอร์ 1000 knob จับเป็นทรงกลมแล้วนะคุณไม้นะเป็นทรงกลมไม่ใช่ลูกปืนต้องบอกไว้ก่อนนะ
ครับ บูท
เป็นบูทนะฮะใครอยากเอาไปเพิ่มก็เอาไปปรับแต่งกันเองนะครับ
อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่เป็น
knob
knob อาลูครับไม่ใช่ knob อาลู
ไม่ใช่ knob อลูนะครับมันเป็น
ครับ
knob คล้ายๆ
เป็นคล้ายๆเป็นยางอะ
เขาเรียกเหมือนยางเหมือน มันแข็งๆอ่ะ
ครับ
จะว่าพลาสติกมันก็ไม่น่าจะใช่นะ นะครับ เรามาดูเบอร์ 1000 กันก่อนอ่ะคุณไม้ถือรอกดีกว่า คุณไม้ถือรอกนะครับมาดูสเปคกันลูกปืน5+1รอบที่ 5.1 ต่อ 0 นะ หน้าตัด 0.20 ก็เดี๋ยวเราต้องหาชาร์ตมาแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องหน้าตัดนะแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
0.20 ข้างรอกมีระบุไหม
ม
ใส่ได้
ีครับ
220 เมตรนะ220 เมตรจริงๆอ่ะ หน้าตัดขนาดนี้ความลึกสปูลขนาดนี้
ไม่น่าถึง
ไม่ถึงผมว่าก็ไม่ถึง
ผมว่าสัก 180ประมาณนั้นนะ
จริงๆว่า ถ้ามันเป็นเดี๋ยวนะเบอร์พันส่วนมากอ่ะใส่สายก็ประมาณ ถ้าสายเอ็น8ปอนด์10ปอนด์12ปอนด์นี่ก็ทั่วไปนะที่เขาใส่กันนะ ก็ใส่ได้ประมาณสักร้อยนิดๆนะฮะ
ก็ถ้า10ปอนด์ก็ถ้า8ปอนด์10ปอนด์ก็ได้เพราะว่ามันสูงเนี่ย
ถ้า8 ปอนด์10ปอนด์ก็ได้นะครับ
แต่เนี่ย แต่ นี่6ปอนด์อันนี้4ปอนด์ไปได้นะ
6ปอนด์4ปอนด์
4มันจะเกือบ200แหละ
ใช่
เกือบ200
สปิลได้นะครับ
ใช่ครับได้ครับ
ใครจะไปเล่น ตกหมึกหรือว่าไปเล่นแคโรไปตีเอจิ้ง
ไมโครยังได้อยู่
ได้ไมโค
ไมโครยังได้
ร ได้นะครับตัวนี้ได้นะครับบอกไว้ก่อนเลยเป็นรุ่น Eagle ตัวนี้นะครับเบอร์ 1000 นะคะ ถามว่า ระบบเบรกน้ำหนักเบรกแรงดึงเท่าไหร่ตัวนี้ไม่ได้ระบุให้เรา
ไม่ระบุใช่
ชัดเจนนะฮะ
แต่
ปกติ
น่าจะทอไปครับ
ประมาณ4กิโลนะ
ประมาณนั้นนะครับ
4-5 กิโลนะฮะเป็นตัว
ถ้าสี่เปิดพันครับประมาณนั้นนะ
ใช่เบอร์พันก็ประมาณนี้นะเราต้องบอกไว้ก่อนนะครับมาดูรูปร่างหน้าตากัน
ครับอันนี้สวายครับ
spool เป็นอะไรอลูนะ
อาริวครับ
spool อลู
ดำครับ
แขนเป็นอะไรแขนเกลียว
แขนเป็นแขนเกลียวครับ
แขนเกลียวนะฮะตัวนี้เป็นแขนเกลียวนะครับไม่ใช่แขนแกนเสียบนะครับ
แขนเกลียวนะครับ ใช่เดี๋ยวแขนเกลียวนะครับ
แขนเกลียวนะ ตัวนี้แขนเกลียวนะครับ มา spool อลู เป็น spool ลึกนะต้องบอกว่า spool ลึก
ตัวลึกครับนี่นะครับ
แขนกว้างเก็บสายใหญ่มากบอกเลยใหญ่แข็งแรง แข็งแรง แกนโช้คนี่รู้เลยแกนโช้ครุ่นนี้นะแข็งมากดีดปักปักปักเลยอะ
ครับ ก็เลื่อนเยอะครับตัวนี้ครับ
ลื่นลื่นลื่น
เลื่อนครับเลื่อนครับ
เขา balance มาดีนะตัวนี้ balance ถือว่าโอเคเลย
ครับใช่ครับ
ไม้ลงหมุนดีเดี๋ยวผมจะถ่าย
ก่อน
หมุนปกติเลย ดูเลยครับ
ถือว่าเลื่อนครับ
ครับ ราคาถึงพันไหม
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงอ่ะแต่ท้ายคลิปนะต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ถึงนะแขนกว้านสายถือว่าใหญ่
และ ราคานี้ทึก
ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆนะ ตัวนี้แขนกว้านใหญ่แขนกว้านใหญ่แล้วก็ในการเก็บสายเนี่ยมันก็จะ ลื่นขึ้นนะคุณไม้นะ เบอร์พันผ่านไปรอบเบอร์พันก็อยู่ที่ 5.1 นะครับตามนี้นะลูกปืน5+1 นะครับรอบ 5.1 ต่อมามาดูเบอร์ 2,000 อ่ะคุณไม้พูดเลย
จะแตกต่างแค่อย่างเดียวครับ
แตกต่างอย่างเดียวคือ
อาถ้าโทษครับ
อัตราทดนะครับเบอร์พันคือรอบ 5.1 แต่ถ้าเป็นเบอร์ 2,000 รอบจะอยู่ที่
5.0
5.0 จุสายได้เยอะขึ้น
ได้จะเยอะขึ้นใช่ครับ
จุสายเยอะขึ้นนะฮะตัว spool ก็จะมีความ เขาเรียกว่าอะไรความกว้างขึ้นลึกขึ้นดีกว่า
ใช่แล้วครับเยอะขึ้นครับ
น่าจะเป็นตัว
ใหญ่ขึ้นครับ
spool ใหญ่ขึ้นนะ spool ใหญ่ขึ้น
body ก็ใหญ่ขึ้นครับ
เบอร์พันเบอร์ 2,000 นะครับ spool จะใหญ่ขึ้นนะครับ knob ก็ใหญ่ขึ้นด้วย knob
ใช่แล้วครับ
จับนะครับใหญ่ขึ้นเลยนะครับ ด้านขวานี่นิ้วชี้ผมคือเบอร์ 2,000 ด้านมือผมนี่จะเป็นเบอร์ 1,000 นะครับ อ่ะมาดูเบอร์ 2,000 เป็นไง เมื่อกี้เราลืมฟังเสียงเบรกเสียงคลิกเสียงหน่อยนะฮะ
ใช่ครับ
นะได้ยินตามนี้นะ เสียงก็ไม่ได้ ดังกังวานจนหนวกหูนะฮะ เป็นไงลื่น
เลื่อนครับ
แขนกว้านใหญ่
ใช่ครับสวยรุ่นนี้ครับ
แขน knob เป็นเกลียวนะครับ knob ตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นใครอยากไปใส่ลูกปืนเพิ่มก็ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ มา ต่อมา มาดูเบอร์ 3,000 กัน มาดูเบอร์ 3,000 3000 ตัวนี้ รอบ 5.0 ละ แต่เบอร์พันนี่เป็น
ใช่แล้ว ครับใช่
5.1 นะครับ ลูกปืนตัวนี้เบอร์ 3000 ก็5+1 เหมือนกัน ราคาประหยัดต้องบอกว่า
ประหยัดครับ
ประหยัดงบน้อยใช้ดี
ครับ
แบบใช้ไปไม่ต้องกลัวเสียกลัวพังนะ
แล้วพันมีทอนเยอะอยู่
พันมีทอนเยอะด้วย มาเป็นคู่แข่งกับรอกอีกยี่ห้อหนึ่งที่กำลังมาแรงเหมือนกันนะ ของค่าย BPO อ่ะ <laughs> มาดู
อืม
Pioneer Eagle เบอร์ 3000 นะฮะ รอบตัวนี้ก็เป็น 5.0 จุสายนี่ต้องบอกว่าต่างจากเบอร์ 2000 เยอะไหม
เยอะอยู่ครับ
ขอดูเอาเบอร์
เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ครับ
2,000 มาเทียบดีกว่าคุณไม้ เบอร์ 2,000 นะฮะ ด้านคุณไม้ถือ
เยอะ
ด้านนี้นะ เบอร์ 2,000
โอ้ยใหญ่ขึ้นหนึ่งเยอะครับ
ของผมด้านนี้ 2,000 ของคุณไม้ 3,000 สปูลต่างกันขึ้นมาเลยนะมาดู
เยอะทางกันเยอะครับ
โอ้โห เบอร์ 3,000 กับ 2,000 ต่างกันเยอะนะ ด้านนี้นะ 2,000 ด้านคุณไม้นี่เบอร์ 3,000 นะครับ แขนกว้านก็เท่ากันนะ ความใหญ่แขนกว้านทำไมเราถึง ผมถึงเน้นแขนกว้านนะครับ แขนกว้านบางรุ่นน่ะมันจะเส้นเล็กนะฮะ แต่ตัวเนี้ยเส้นใหญ่ คือเขาเรียกว่าอะไร การกว้านสายเก็บสายเนี่ย มันจะ ดีกว่าไหมคุณไม้
อื
บางคนเขาชอบก้านใหญ่นะ
ม มันไม่เกี่ยวเท่าไหร่นะมันอยู่ที่แบบล็อกอีกทีหนึ่งครับ
มันอยู่ที่แบบรอกอีกทีหนึ่ง
มันอยู่ที่ balance ของตัวโรเตอร์ครับ
ใช่ balance ของโรเตอร์นะฮะ
จะเล็กจะใหญ่
knob ก็เบอร์ 3,000 ก็ knob ก็ถือว่าพอๆกับเบอร์
เท่า
2,000 เลย
เท่าเดิมกับเบอร์ 2นะครับ
เท่ากันกับเบอร์ 2,000 นะครับ เท่ากันกับเบอร์ 2,000 นะ รอบตัวนี้ 5.0 ครับ จุสาย นะขอเอียงกล่องหน่อย นี่ครับ เบอร์ 3,000 นะครับ เยอะ บอกเลยว่าเยอะ
ใช่เลยครับ
อย่าถามเลยนะครับว่าเอาสาย 15 ปอนด์ใส่ได้กี่เมตร คือเราขอดูที่หน้าตัดสายอีกทีนะครับว่าหน้าตัดเท่าไหร่ใส่ได้ประมาณไหน
แต่ใส่เป็นสายเต็มนะครับมัน 160
แต่ผมดูคร่าวๆนี่ถ้า PE 2 นี่ใส่ได้ประมาณสักม้วนครึ่ง
200
2ม้วน ถ้ากล่องมันแบบ กล่องละเมตรห้าเขาเรียกว่าอะไร150 เมตร ก็จะใส่ได้ประมาณ ม้วนกว่าม้วนนิดๆอ่ะ
ใช่แล้ว
นะ เพราะบางรุ่นหน้าตัดสายไม่เท่ากัน มา
ใช่แล้ว
ตามมาด้วยเบอร์ 4,000
4,000
4000 เป็นไง โอ้ 4,000 รอบเขา
ใหญ่ขึ้น
drop ลงมาไหม
ใช่แล้วพอโลกมันใหญ่
รอบ
โลกใหญ่ขึ้น
4.7 รอบมันใหญ่ขึ้นนะฮะ ลูกปืน5+1 จุสายไม่ต้องพูดถึงเลยเบอร์ 4,000 ใหญ่มาก ใหญ่มาก knob ก็ตามที่เห็นอยากได้ลื่น knob ลื่นๆ ไปแต่ง แต่ผมว่าประมาณนี้ไม่ต้องไปแต่งละ ใช้เดิมๆ ดีที่สุด แต่งไม่คุ้มของแต่งแพงกว่ารอก
ใช่แล้ว
<laughs> ของแต่งแพงกว่ารอกแน่นอนครับ นะ ตัวนี้เป็นรอบ 4.7 นะฮะ โอ้โห หน้าตัด 0.34 ใส่ได้ถึง 220 เมตร
จะ15 ปอนด์เต็มครับ
ถามว่าเบอร์ 4,000 เอาไปเล่นสวายได้ไหม สบาย
สบายครับ
บอกเลยสวายดุก บึกนี่เผลอๆก็เล่นหวานๆได้นะ
ใช่แล้ว
นะ กับเบอร์ 4,000 นะครับ รอบ 4.7 ตามมาด้วยเบอร์ 5,000 ตามมาด้วยเบอร์ 5,000 ครับ เบอร์ 5,000 รอบเข้ามาอยู่ที่ 4.7 เหมือนกันนะฮะ หน้าตัดสายเริ่มต้นที่ 0.37 ยาวใส่ได้ความจุได้ถึง 220 เมตรเลย 0.40 ได้ถึง 190 เมตร แล้วมาดูครับ อันนี้ยิ่งใหญ่เลย เบอร์ 5,000 นี่
ใช่แล้ว
ถือว่าใหญ่ spool เป็นอะไรไหม
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
spool เป็นอะไรดี
สปูก็ใหญ่ขึ้นมันเป็นอาลีครับ
spool อลูใช่ไหม
ใช่เลยครับ
อาบูแต่ไดสีดำด้านลงไป
มันเป็นดานใช่ครับ
ครับ แล้วก็เดินเส้นทองนะครับ นี่คือเบอร์ 5,000 รอบ 4.7 เบรกนี่เขาไม่ได้ระบุมาก็น้ำหนักเบรกจะไปตามเบอร์นะ
ใช่แล้ว
ยิ่งเบอร์ยิ่งสูง 4 5,000 6,000 ขึ้นไป น้ำหนักเบรกก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ ตัวนี้น้ำหนักเบรกน่าจะอยู่ประมาณที่เบอร์ 4,000 น่าจะอยู่ประมาณสัก 7 กิโลนะ
ประมาณนั้นนะ
ประมาณ แต่ดูคุณไม้ครับหมุนครับ
ถ้า 5,000น่าจะ 10 น่าจะ10 โลนะน่าจะมี
นี่10 กิโล
ประมาณนั้นนะ
มือจับเต็มมือเหมือนกันนะ
ครับเต็มมือครับ
เต็มมืออยู่ตัวบิดลูกบิดหน้านี้นะครับ ปรับเบรกนะ ต่อมาเบอร์ 6,000 จะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ บางทีเราจะอธิบายไม่ครบไม่หมดนะฮะ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี่นะครับ การสั่งซื้อเหมือนกันครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง สอบถามไว้ข้างล่าง โทรมาเลยครับ ติดต่อเบอร์ไลน์มาเลย เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับ นะ เบอร์ 6,000 ครับ รอบ 4.7 ครับ เริ่มสตาร์ทที่ 0.40 ได้ 240 เมตร 6,000 ต้องบอกว่าเขาก็เป็นใส่สาย PE 3 กันเลยนะ ถ้าอย่างเงี้ย PE 3 PE 4 ถ้าใครเอาลงทะเลหรือว่าเอาไป ตีชะโด แต่ถามว่าตีชะโดเหมาะไหม รอกมันใหญ่ไป <laughs> รอกมันใหญ่ไปมันไม่เหมาะ
ต้องตีเยอะซอสครับ
ตีเหยื่อสด เอาไปลงเขาเรียกว่าอะไร ลงเขื่อน นะฮะ
ใช่
ลงเขื่อนเล่นบึกนะครับ เบอร์ 6,000 นะ เล่นตัวนี้ก็สบายๆ ใส่สายก็ประมาณสัก 20 ปอนด์ขึ้นนะ 20 ปอนด์ขึ้นก็ถือว่าโอเคครับกับ Pioneer Eagle นะ เบอร์ 6,000 รอบครับ 4.7 ครับ ประมาณนี้นะ มาปิดท้ายกันดีกว่า บอกราคากันเลย เป็นไงไหม
ราคาถูกครับตอนนี้ครับราคาไม่แรง
เบอร์พันดีกว่า เรามาเริ่มเบอร์พัน
ได้เบอร์ 1000อยู่460 บาทครับ
เบอร์ 1,460 บาท เบอร์ 1,000 นะครับ ราคา 460 บาท ตามมาด้วยเบอร์ 2,000
อยู่470ครับ
2,000 อยู่ 470 บาท
ครับ
เบอร์ 3,000 ราคา
480ครับ
480 บาท แล้วเบอร์ 4,000
อยู่500ครับ
เบอร์ 4,000 อยู่ 500 บาท เอ๊ะทำไมมันถูกวะ ขนาดขึ้นเบอร์ 5,000 แล้วเนี่ย คู่แข่งกับไดว่า RX ไหมน่ะ ไม่ มันแข่งกันไม่ได้นะ
ถูกกว่าอีก
ถูกกว่า ถูกกว่า ตามมาด้วย Eagle เบอร์ 5,000 ครับ
อยู่520ครับ
520 บาท ต่างกันมา 20 บาทจากเบอร์
ครับ ครับ
4,000 สุดท้ายแล้วเบอร์ใหญ่สุดราคาโหดไหม
540ครับ
540 บาท ต่างกัน 20 บาทหมดเลยแม่เจ้า เอาตกแบบขำๆนะ แต่
ครับ
คุณภาพไม่ขำนะ คุณภาพถือว่าใช้งานดี
ใช่ครับ
ขึ้นมือไหม ไม่ขึ้นนะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นครับ
หมุนเนียนมืออยู่นะ
ใช่ครับ
ตัวนี้นะ บอกไว้ก่อนเบอร์ 6,540 บาท
ครับ
ค่าจัดส่งตัวรอกนี่นะครับ ชิ้นละ 80 บาท ถ้าซื้อ 2 ตัวเดี๋ยวสอบถามกันเข้ามาเราลดราคาให้นะครับ กับรอก Pioneer Eagle มีตั้งแต่เบอร์ 1,000 จนถึงเบอร์ 6,000 ราคาเริ่มต้นกันอยู่ที่ 400 เท่าไหร่คุณไม้
460ครับ
เริ่มต้นกันที่ราคา 460 บาท จนไปถึง 540 บาทนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลา สนใจสั่งซื้อแล้วก็สอบถามด้านล่างเลยครับ LINE และเบอร์โทรเบอร์เดียวกัน ลงไปดู description ด้านล่างคำอธิบายด้านล่างนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชมแล้วติดตาม